สวัสดีค่ะโอเคคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุเอาสีม่วงมาฝากนะคะ ดอกรักดอกมะเขือ งง ถักจนงงนะคะแล้วก็เปลี่ยนผ้าถุงลายแพรวาสีม่วงนะคะ สีม่วงเป็นผ้าถุงอัดกาวเรียบร้อยนะคะ อัดกาวเรียบร้อยเนาะ กาวเรียบร้อยเย็บผืนเรียบร้อยแต่แถมตะขอด้วยนะคะคุณสุ ขายสองร้อย สองร้อยแปดสิบนะคะ สองร้อยแปดสิบบาทผืนหนึ่งนะคะ ผืนหนึ่งถ้า ซื้อสองผืนก็ห้าร้อยห้าสิบสี่ผืนก็หนึ่งพันนะคะ โอเค แกงให้ทราบ <laughs> อ่าคุณสุเพิ่งเสร็จนะคะ เสร็จตัว เสร็จร้อนๆเลยค่ะเพิ่งรีดเสร็จนะคะ ลายดอกมะเขือสีม่วงเนาะ คุณสุทำคอสี่เหลี่ยมนะคะเวลาคอสี่เหลี่ยมนี่เวลาเรา คือเราใส่ คือเราใส่เข้าไปเนี่ยคือมันจะสบายกว่าทุกคอคอกลมคอปาดก็ไม่ค่อยสบายคุณสุคิดว่าสี่เหลี่ยม กึ่งกึ่งสี่เหลี่ยมรู้สึกมันสบายเวลาเข้าตัวเข้า เข้าคอเราแล้วรู้สึกสบายนะคะส่วนชายเนี่ยก็ ทำเป็นพวงๆลงมานะคะ ชายที่เหนื่อยมากนะคะกว่าจะได้เนี่ย ที่จริงตอนแรกคุณสุว่าจะทำทึบก่อน พอทำทึบก่อนคุณสุว่าพอทึบทำทึบเสร็จคุณสุต้องมาทำห่วงเอกซึ่งซึ่งมันจะยาวนะคะคุณสุก็เลยเบรกเบรกก็เลย ทำนี้เลยนะคะ ส่วนแขนคุณสุทำเป็นกระดิ่งนะคะดิ่งแขนสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้นะคะ กระดิ่งคุณสุวิ่งตัวนี้คอดคอดคอดเข้าไปก่อน โซ่นี่คอดเข้าไปก่อน สุวิ่งทั้งหมดเจ็ดหกรอบนะคะ หกรอบนะคะคุณสุก็ทำแต่คุณสุลดแต้มตรงนี้ลงไปนะคะคุณสุลดเป็นสองเห็นไหมคะแต่ตรงนี้เป็นสามเห็นไหมคะ เห็นไหมเป็นสามเนาะคุณสุลดแต้มตัวนี้แต่ส่วนอื่นก็ลดไหลกันไปเพราะว่าอะไรเพราะเป็นแขนถ้าเราใส่ใส่สามมันจะหนาไปแล้วมันจะทึบ มันจะเยอะไปอ่ะมันจะถี่กันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยต้องลดแต้มตรงตรงแขนเขาลงมาก็ลดตรงเสาเขาเนี่ยเหลือเสาสองเท่ากันปกติตรงนี้จะสามจะสามนะฮะ เสาสามกันด้วยโซ่สามเอ่อกันด้วยโซ่สองแล้วก็สามเป็นหกนะฮะทีนี้สุก็มาลดเป็นสี่เท่ากันหมดแต่ดอกเท่าเดิมนะคะคือดอกเกตเหมือนเดิมเนาะ สุก็วิ่ง น่าจะสวยนะคะแต่ยังไม่ใส่ซับเนาะ ใส่ซับเดี๋ยว เอาให้ชมนะคะเอาให้ชม ว่าโอเคนะคะอันนี้ก็คือ เขาโอเคนะคะ เสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ก็เลยเอามาให้ชม เพราะเห็นนะว่าดอกมะเขือต้องสีม่วงใช่ไหม ก็เลยต้องสีม่วงเนาะ เดี๋ยวไงคุณสุจะใส่ซับแล้วก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ให้ดูนะคะว่าเวลาเราใส่ซับสีม่วงแล้วเขาออกมาเขาจะโอเคแค่ไหนนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ